ยี่สิบห้าบาทพี่น้อง กะเพรา ข้าวไข่เจียว ข้าวหมูทอด หน้านิชยาธานีราคาถูกๆพี่น้องเจ้า ดาวดาว ไข่ดาวง่ายหน่อยเนาะ
ง่ายๆเลยเพราะว่าทอดแล้ว
เออเอาเอาอันแรกเอาอันแรก
ใส่ถ้วยเนาะ
นะครับใส่ถ้วยโฟม เพราไข่ดาวสุดยอด หน้านิชยาธานี
เข้าไปไม่ค่อยเห็นพี่
นะครับเพิ่งมารับส่งแถวนี้
ทำไมแถวนี้ไหม เพิ่งมาว่าว่าแล้ว
อื ม
ปกติ ไลน์แมนแก๊ปลูกค้าประจำ
แม่รังไข่เขาสุดยอดเลย
ลูกค้าประจำหนูเลยแก๊ปไลน์แมน หิวก็แวะมา
เอาเอาใบแรกกับใบแรกเนาะอืม
หืม
เจ้าเลยเจ้าเลย อ๋อแถมพวกนั้นก็ได้ โอเคมันถือว่าสู้เราถือว่าไม่แพง
อ่ะ
ยี่สิบห้าสามสิบโอ้ยสี่สิบ ได้ตั้งหลายอย่าง
สี่สิบก็ได้สองอย่างพี่ได้หมูทอดได้ไข่
เออนั่นแหละ เอาว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยใส่ผักเยอะๆหน่อยอ่า ใส่ใบกะเพรานะครับ
อ่ะนี่ยี่สิบห้านี่เพิ่มไข่เป็นสามห้า
ครับผม
ปึ๊บ
สามห้าแล้วเนี่ย
อ่ะนี่สามห้าพี่
อ๋อนี่สามห้าแล้ว
อืม
โอ้แค่นี้สามห้าอิ่มแล้วพี่น้องโอ้โห สุดยอดเลย
พริกน้ำปลาไหมจ๊ะ นี่แซ่บๆเลย
ได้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 ใส่เลยเหรอ
ใส่ได้เลยพี่เอาเลย
อ๋อตักเลยพี่น้อง อืม
บ้านๆเลย
ใส่มะนาวพี่น้องเป็นไงนะพี่น้อง
ใส่มะนาวใส่กระเทียม่
นี ของถูกก็อิ่มท้องได้พี่น้อง หน้านิสยาธานีพี่น้องแซ่บ กะเพรา
แซ่บ
หมูไข่ดาวจัดไปสแกน
จ้า
นะครับ
<laughs>